โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MKBF Channel และวันนี้เราอยู่กับเกม Line Ranger นี่เกมนี้นะ Line Ranger นะครับเกมนี้นะ นี่เกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ก่อนเริ่มคลิปนะครับกดไลค์ Subscribe ช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คอมเมนต์นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับเรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับมุ่งสู่การเป็นกิลด์สุดแกร่งนะครับอัปเดต Guild War นะครับก็คือสงครามกิลด์นั่นเองนะร่วมมือกับสมาชิกกิลด์เพื่อคว้าชัยชนะกันนะครับ อันที่สองก็เป็น เป็นตัวนะครับสำหรับ ตัว Line Ranger นี่แหละนะธาตุมืดเฉพาะคริสต์มาสนะครับเพิ่มโอกาสได้รับ ranger บินเมอร์รี่นะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มี สุ่มไปแล้วแต่เกลือนะฮะ อีเวนต์ได้รับโอกาสได้รับแน่นอนนะครับก็คือ ได้รับ1ชิ้นแน่นอนเมื่อสุ่มนะครับ นี่ก็คือเป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึก ข้อมูลแนะนำคริสต์มาสปี 2563 นะครับ ranger ใหม่ White Christmas เมอรี่นะครับยกเลิกภาวะอมตะนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะก็คือ ยกเลิกโล่เจาะโล่นั่นเอง และปล่อยการโจมตีพื้นที่นะครับ พร้อมทำให้ศัตรูระยะ 1 ตัวติดสถานะ ลำนำเย้ายวน 8 วินะครับ เพิ่มพลังชีวิตนะครับ อัตราหลบทักษะ 30% และความเร็วการเคลื่อนที่ 20% ให้พวกที่เป็น ranger เดียวกันนะครับ ranger บิน ธาตุมืดนะครับสายพลัง เป็นตัวแท้ง เคลียร์ภารกิจประจำวันทั้งหมดเพื่อรับรางวัลนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำนะเนี่ยตรงนี้ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปดู guild war กันก่อนเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับ ไปดูเลย guild war มันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือระบบ guild war นะครับก็คือ อันนี้โคตรแข็งเลย นี่เจาะยาก แต่ข้างในคือไม่มีใครเจาะแบบกิวผมได้เลยนะ คือกิวผมเหนียวจริงเนี่ยบอกเลย เดี๋ยวผมไปตีเขาบ้างดีกว่า อาจจะแพ้นะเพราะว่าทีมผมก็ไม่ได้โหดสักเท่าไหร่นะ ถ้าแพ้ก็ ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าผมเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับเพิ่งเล่นนี่ตัวก็อาจจะไม่ได้โหดสักเท่าไหร่ นะฮะ ก่อนอื่นก็ปล่อยเจสสิก้าไปเลย อย่าให้ได้เล่นอย่าให้ได้เล่น ปึ้งโอ้โห พัดไปก่อน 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 โอ้ดูดิ ดูดิ โอ้ทีมเขาแข็งจริง นี่ โห ดูดิแม่งยำผมเละเลย เฮ้ย โหของจริงว่ะ เรียบร้อยทีมผม โอ้เหนียว ของพวกนี้ก็จะเอาไปอัพแหละดูแล้วอะ หัวเลยว่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูตั๋วกาชากันก่อนดีกว่าว่าตั๋วกาชาผมมีเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนจะไม่มีสักใบเลยนะคุณผู้ชมนะ น่าจะไม่มีสักใบเลยแหละเนี่ย นี่ครับสำหรับเมอรี่บินอ้าวมีห้าใบ มีห้าใบก็จัดสักหน่อยก็ได้ มีห้าใบก็จัดไปเลย ขอนะจับครั้งนี้ขอนะ ขอนะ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  ขอนะขอนะ ถ้าเกิดจับได้ครั้งนี้ผมจะเติม100จับได้ครั้งนี้จะเติม100สัญญา จับได้ครั้งนี้จะเติม100ไป นะ <laughs> เมอรี่ เอามาให้หน่อย อยากได้ เมอรี่ เมอรี่ อะไร โอ้โห ให้บอกว่าตัวนี้โหดไหมอ่ะ พูดได้คำเดียวเลยนะครับ บิน บิน พูดได้คำเดียวเลยนะครับ บิน บินหมายถึงอะไร ไปแปลเอาครับ BIN ครับ ไปแปลเอานะ BIN หมายถึงอะไร อันนี้ไม่บอกแล้วกัน ไม่บอกว่าตัวไหนโหดตัวไหนกาก แต่บอกว่าบิน พูดแค่ว่าบิน ไปหาดูเองนะว่าบินหมายถึงอะไร น่าจะมีประมาณนี้แล้วเนาะสำหรับเกมนี้เนาะ วันนี้แบบเกลือมากเลย เกลือจัด ไม่ชอบเลยว่ะเกลืออย่างเงี้ย โอเคสำหรับ เจ้า อุปกรณ์ คริสต์มาสอันนี้น่าจะ สุ่ม ตอนที่ผมครบ200ตอนนี้มี136แล้ว เดี๋ยวจะดองไปเรื่อยๆให้ครบ200เพชรแล้วก็สุ่มทีเดียวเลยนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้ขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย